กราบสวัสดีทุกคนยามเช้าด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่หน้าหมู่บ้านของที่ที่หนึ่งนะทุกคน ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าชื่อหมู่บ้านยังไงบ้างเพราะว่าป้ายมันแบบมองไม่ชัดเลยทุกคนก็คือ เราจะผ่านหมู่บ้านไปบ้านผา นอดีแล้วก็บ้านเลเคาะนะทุกคนบ้านเลเคาะประมาณอีกประมาณ 7.0 กิโลเมตรวันนี้เราจะพาทุกคนไป เที่ยวน้ำตกกันดูเส้นทางกันว่าจะยังไงบ้างนะทุกคน โอเค Let's go
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หมู่บ้านหนึ่งนะทุกคนเราก็จะเริ่มออกเดินทางไปกันที่เลเคาะก็เรียกหมู่บ้านอะไรไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าเห็นชื่อมันไม่ชัดนะตอนนี้เราอยู่ระหว่างการเดินทางอยู่นะทุกคนก็ทางเข้าหมู่บ้านก็ประมาณนี้ก็ให้ทุกคนดู บรรยากาศรอบๆนะว่าหมู่บ้านเขายังไงบ้างก็มีแบบ บ้านเล็กๆก็บ้านธรรมดานะทุกคนแบบมันไม่ใช่แบบตึกนะก็วิวข้างทางก็ประมาณนี้ทุกคนดู เราเดินทางมาถนนสวยมากถนนเหมือนเขาจะสร้างมาใหม่หรือเปล่า ดูในเส้นทางก็โอเคดีก็ ปกตินี่ครับผม ก็วิวสวยงามทุกคน สวยมากมาเห็นอะไรแบบออกเดินทางนานๆทีครั้งก็แบบเวลาเดินทางก็เห็นต้นไม้ว่าอะไรที่หญ้ามันเขียวนั่นแหละนะรู้สึกว่าได้เห็นวิวมันทำให้เราดีใจเนาะ
นี่นะครับทุกคนก็หลังจากที่เราเดินทางมากันสักพักแล้วก็ถึงแบบทางที่แบบเริ่มที่แบบจะไม่ดีนะทุกคนก็ทางขึ้นเรียกก็เอาจริงๆอะ ทางกำลังจะขลุกขลักนิดนึงแต่ก็ยังมีซีเมนต์อยู่ ลาดยางอยู่ครับแต่สไตล์ประมาณนี้ทุกคนไม่ค่อยใหญ่ถนนแบบประมาณเลนหนึ่งแบบนี้ก็ค่อยๆไปค่อยๆมากันนี่ก็คือหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านของ ชาวเผ่าปากกยอ เอาประมาณนี้ทุกคน
ก็ในนี้ก็เหมือนกันครับทุกคนก็จะเป็นหมู่บ้านเหมือนกันหมู่บ้านที่เราเข้ามาคือหมู่บ้านเดียวกันเลยก็ ดูบ้านแล้วก็พวกเขาขายของกันเป็นบ้านเล็กๆนะขายของข้างทางกันแบบก็สวยนะดูแบบ เป็นไม้ทุกอย่างอะที่บ้านอะก็มีไม้แล้วก็มีเขาเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ไว้ในทางอะไรก็แบบชาวบ้านเลี้ยงกันก็ฝากทุกคนเวลาขี่รถจักรยานยนต์หรือว่าขี่รถไปเที่ยวก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับเพราะว่าชาวบ้านเขาเลี้ยงไว้นะเดี๋ยวไปชนกับเขาอะไรก็คือเกิดปัญหาในทางอีก ก็ค่อยๆขับค่อยๆไปกันนะครับในหมู่บ้าน นี่ก็คือจะเป็นเขาลูกแรกที่เราขึ้นนะทุกคนคือภูเขาแต่ละเขาคือแบบสูงมากทุกคน ขึ้นแต่ละเกียร์คือแบบใช้แต่เกียร์หนึ่งเกียร์สองเท่านั้นนะ
ใช้เกียร์หนึ่งนะทุกคนเขาชันมาก ลูกแรกก็คือชันเลยครับเนี่ยดู โอ้โหคงเคี้ยวจัด
หลังจากที่ขึ้นเขามาลูกสองลูกก็นิดนึงนะก็เริ่มจะเห็นวิวแบบว่าบนภูเขาวิวกว้างขวางก็เริ่มจะสวยขึ้นแล้วทุกคน
โอ้โหดูนะทุกคนภูเขาแต่ละลูกคือแบบทางชันมากทุกคนดู เกียร์หนึ่งลาดยาวๆไปนะนี่ขี่สองคนนะทุกคน โอ้โหแต่ละลูกคือแบบ ลาดแต่เกียร์หนึ่งนะทุกคน แต่ว่าแลกด้วยวิวก็คือสวยมากทุกคน
เขานี่นะทุกคนดูแบบ ตั้งแต่ขึ้นเลยคือแบบเกียร์หนึ่งเขาลูกนี้ไม่รู้เขาเรียกเขาลูกชื่ออะไรเหมือนกันแต่ขึ้นแบบเกียร์หนึ่งลาดยาวไปเลยนะทุกคนแบบ ขึ้นตั้งแต่ ก็ดูคลิปนี้แหละทุกคนก็สงสารมอเตอร์ไซค์เลยครับเพราะว่าเกียร์หนึ่งแบบลาดยาวๆไปแบบ รอบตัดเลยครับผมอันนี้เป็นทางซีเมนต์นะทุกคนยังไม่ใช่แบบว่าโคลนหรือว่าดินเลยนะครับ ดูกันทุกคนลาดยาวขึ้นไปถึงยอดเลยเนี่ย ยังไม่จบนะทุกคนก็ดูต่อเรื่อยๆเนี่ยกว่าจะจบกว่าจะขึ้นได้คือแบบ เกียร์หนึ่งลาดยาวนะเนี่ย เพิ่งจะเคยขึ้นแบบขาแบบนี้เหมือนกันทุกคนที่มันเป็นซีเมนต์แล้วก็แบบ ใช้เกียร์หนึ่งลาดยาวๆไปแบบนี้ เหมือนจะรอด
โอ้
เหมือนจะไม่รอดแต่ล่าสุดก็คือรอดครับผม
ยกล้อเลย ยกล้อเลยทีเนี้ยโอ้โห ชันมากทุกคน เกียร์หนึ่งลาดยาวไปเลยนะเนี่ยเขาเนี้ย อันนี้คือขี่สองคนนะทุกคนน้ำหนักรวมๆไปแล้วก็คือประมาณสัก130 120ได้นะน้ำหนักเนี่ย หนักจริงครับเนี่ย
เนี่ยทุกคนระหว่างทางเราก็เห็นแบบเขาเรียกลูกอะไรนะไม่รู้เนี่ยอยู่บนต้นไม้นู่นนะสีแดงๆเล็กๆแบบเนี้ยเดี๋ยวผมก็พยายามคว้ากิ่งมันอยู่จะให้มันลง จะเอาแบบให้มันยาวลงมาให้เก็บมาถึงนะดูว่ามันเป็นลูกอะไรถ้าทุกคนรู้คือช่วยคอมเมนต์กันด้วยนะว่าชื่ออะไรผมไม่รู้ครับ นี่นะทุกคนหลังจากที่เราดิดมันจาก ต้นมันได้นะทุกคนเนี่ยนี่คือใบไม้มันใบมันแล้วก็เนี่ยเป็นลูกนะทุกคนถ้ารู้ก็คือช่วยคอมเมนต์กันหน่อยนี่ ลูกอะไรวะ เหนื่อยมาก นี่ใบมันแบบนี้นะ เซนสว่างเกินไปหรือเปล่าไม่รู้ทุกคนเนี่ยนี่นะ ก็คือลูกมันหน้าตาแบบเนี้ยเขาเรียกลูกอะไรผมไม่รู้เล็กๆนะทุกคนเนี่ยดู มีสีดำด้วย เดี๋ยวผมจะลองชิมให้ทุกคนดูนะว่ารสชาติมันยังไง เอาลูกสีดำก่อนเนี่ยลูกนี้ สีดำหวานนะทุกคนสูงส่วน ไอ้สีแดงนี่คือเปรี้ยวเจี๊ยบเลย หลังจากที่เราขึ้นมาภูเขาได้ประมาณสักพักหนึ่งก็วิวประมาณนี้ทุกคนดูเขานู่นโอ้โหเนี่ยหมอกอยู่แบบ เห็นไหม ยังไม่ขึ้นเลยนะทุกคนถ้าไปแคมป์ตรงนั้นคือสุดยอดมากเลย นี่ บรรยากาศสวยมากวิวโคตรได้อะ วิวสวยมาก นี่นะครับทุกคนเราก็อยู่กันที่บนภูเขาของเลเคาะกันครับผมเห็นไหมเลเคาะหมู่บ้านจะอยู่ฝั่งนู้น เราก็จะค่อยๆลงไปลงไปแล้วก็คือแบบน้ำตกจะอยู่เลยไปเลเคาะนิดนึงครับผมบนภูเขานู้นก็จะมีวัดด้วยทุกคน นี่วิวประมาณ360องศาแต่ฝั่งนี้ก็มีกระท่อมบังไว้นะทุกคน ตรงนู้นก็แบบนี้แหละครับบนภูเขาสวยมากทุกคน
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าป้ายทางเข้าของเลคอกันทุกคนส่งฝั่งนี้ไปไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็อยู่ประมาณทางแยก2ทางครับทุกคนเราจะเลี้ยวไปขวานะทุกคนตรงนี้มีป้ายบอกนะ
แล้วนี่นะครับทุกคนก็หมู่บ้านเลเคาะครับผมเดี๋ยวพาทุกคนไปดูบรรยากาศกันที่หมู่บ้านกันถ่ายให้ทุกคนเป็นคลิปสั้นๆเล็กๆน้อยๆนะตรงนี้อีกจุดหนึ่งครับผมก็ หมู่บ้านเขาก็แบบอย่างที่พอเห็นกันข้างหน้าเลยก็ขาจะสูงหน่อยนะแต่ที่ผมดูมาก็คือบ้านนี้คือแบบเขาใช้ไม้อะไรไม่รู้เหมือนกัน ก็จะมีชาวบ้านเขาเลี้ยงหมูหรือว่าหมาหรือว่าแมวไก่พวกนี้เหมือนกันครับทุกคนก็มีคนด้วยนะทางโค้งก็เยอะในหมู่บ้าน ก็จะมีแบบพวกเด็กๆเขา วิ่งเล่นกันด้วยนะทุกคนระวังกันด้วยครับผมบางคนแบบออกมาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกันวิ่งตัดหน้ารถเลยแบบนี้ก็มีครับผมก็ฝากทุกคนระวังกันด้วยขอให้ทุกคนเห็นวิวในหมู่บ้านก็ประมาณนี้ทุกคนบ้านแต่ละหลังคือแบบขายาวแล้วก็มีแต่ไม้ทั้งนั้นนะดูแล้วก็แบบน่าจะเย็นแล้วก็สดชื่น ก็น่าอยู่ดีครับผมก็เป็นความเห็นอีกอย่างหนึ่งนะที่มันสวยเหมือนกันครับผม อันนี้นะครับทุกคนที่เรามาที่ทางคือแบบก็ ขาแต่ละลูกก็สูงอยู่แล้วแต่ในหมู่บ้านนี่คือแบบสูงกว่าอีกครับผมขึ้นเกียร์หนึ่งเหมือนกันครับเนี่ยสร้างบ้านโคตรสุดยอดเลยครับผมแบบข้างๆภูเขาแบบเนี้ยเขาสร้างมาก็ทำให้เขาพรวนดินให้แบบมันเป็นบ้านแบบ ที่ดินนะสไตล์แบบที่ดินให้บ้านแต่ละหลังแต่ละหลัง
โอ้แต่ละขาวแต่ละลูกสุดยอด เราค่อยไปกันนะทุกคน ให้ดูมันจะเห็นคนในหมู่บ้านด้วย โห ดูนะทุกคนทางลุยจัด ไอ้พวกที่ชอบออฟโรดพวกเนี้ย มาเลยเนี่ย โหยกล้อเลยเนี่ย โอ้โห
เกียร์หนึ่งรอบตัดทุกคน ยินดีต้อนรับ สักการะพระธาตุสมหวังอ๋อตรงนี้จะเป็นเจดีย์นะทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกัน ตอนนี้นะทุกคนเราก็อยู่กันที่พระธาตุสมหวังนะทุกคน ก็ใกล้จะถึงน้ำตกแล้วแหละเดี๋ยวเราไปส่องกันว่าจะเห็นไหมข้างล่างนู้นนะ ฝั่งนี้นะทุกคนที่เราจะไปน้ำตกเหมือนจะไม่เห็นนะทุกคน เพราะมันบังกับต้นไม้แล้วก็ ต้นธรรมชาตินะทุกคนหลายๆอย่างนะเนี่ยอย่างเช่นว่ากล้วยแล้วก็ต้นไม้ต้นอะไรไม่รู้เยอะแยะก็จะอยู่ตรงนี้แหละทุกคนเดี๋ยวเราจะลงไปกัน Let's go ทางชันมากทุกคน เกียร์หนึ่งรอบตัด <laughs> แต่ละขาวคือแบบเกียร์หนึ่งรอบตัดทุกคนเลย นี่นะทุกคนก็ทางที่เราขี่มอเตอร์ไซค์มาดู ได้คูโบต้ามาว่ะคูโบต้าน่าจะมาได้นะทุกคน แต่รถธรรมดาอย่างพวกเราน่าจะมาไม่ได้โอ้โหจอดขวางทางเลย ขอแทรกหน่อยพี่ชาย โอ้โห อ๋อเขามาทำทางไว้ตรงนี้นี่เอง นี่เขามาทำทางไว้รถยูเทิร์นหรือเปล่าไม่ทราบครับ ตัวใหญ่มากทุกคน นี่นะครับทุกคนตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงน้ำตกกันแล้ว อันนี้ด้านล่างนะทุกคน
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ข้างบนของน้ำตกกันเรียบร้อยครับทุกคน โอ้โหลงมาแบบแรงมากทุกคน ดู สวยมาก โอ้โหบริเวณน้ำตกนะเนี่ยทุกคนรอบๆแรงมาก สูงมาก สวยมาก นี่นะครับทุกคนน้ำตกที่ผมจะพาทุกคนมาดูกันก็คือตรงนี้ทุกคน ตอนเด็กๆนี่คือแบบผมอาจจะชอบมาเล่นน้ำตรงนี้นะเนี่ยข้างล่างตรงนี้นะทุกคนไม่ใช่บนนี้นะตรงล่างตรงนี้ระวังกันด้วยตรงนี้มีหินมีอะไรเยอะมากทุกคนตรงนี้มีกิ่งไม้เห็นไหม น่ากลัวนะทุกคนอันตรายด้วยนะครับถ้าแนะนำคือถ้าอยากจะอาบน้ำคืออาบน้ำตรงข้างล่างที่เมื่อกี้ที่ผมถ่ายทุกคนไปบล็อกนะข้างล่างดีกว่าเพราะตรงนี้อันตรายมาก ถ้าบนนู้นก็คือแบบ น้ำตกมันไม่ใหญ่นะทุกคนมันก็เป็นแบบน้ำลำธารแบบไหลๆทางมาเจอกันแล้วก็แบบมันเป็นน้ำใหญ่กระแสน้ำใหญ่แบบเนี้ย ก็ถามว่าน้ำมันแบบใหญ่ไหมลงแรงไหมก็ข้างบนไม่ใหญ่แต่ก็พอลงมาแบบนี้คือแบบใหญ่ขึ้นแบบน่ากลัวนะทุกคนเนี่ยผมเคยขึ้นไปข้างบนนู่นด้วยเนี่ย ต้นกล้วยพวกนี้ก็เคยกินนะอร่อยทุกคน น้ำตกก็คือเย็นมากเย็นสบายมากทุกคน ฝากทุกคนระวังกันด้วยนะครับถ้าอาบน้ำคือแบบตรงนี้ระวังระวังด้วยนะครับเนี่ยเห็นเยอะมากทุกคน ผมแบบเกือบแบบว่าโดดลงมาข้างบนตรงนี้นะก็คือแบบเกือบแบบว่า นะทุกคนแบบนั้นแหละ
สำหรับคลิปนี้ก็สนุกมากทุกคนมาเที่ยวน้ำตกครับผมรอดูกันคลิปหน้าเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนต่อนะทุกคนฝากทุกคนกดติดตามกันด้วยครับผมบ๊ายบาย